หยิบยืมภาพยนตร์ร่วมกับล้มละลายโปรดักชั่น
ซอยมังกรให้ตึงเบอร์ไหน เอามา ตัวนี้เลยอาเฮียสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีสวัสดีตัว
อุ้ยพูดไทยได้พูดไทยได้
เยี่ยมครับ พวกไทยผสม
ได้ได้
นี่ก็คนจีนคนจีน
เป็นคนจริง
ตึงนางเกี้ยตึงนางเกี้ย
จึงนาจะเรือ
คนกันเอง
เจ๊เรานะ
ว้า ว่าเลยใช่เลยตัวขอไว้
ไหลแย่เจ๊ก็
ป่าเลยชี้เจ็ดตัวหรือเปล่า
ไม่เราเนี่ยจะที่ไหนไทยเหรอ
ตั้งจริงตัวด่าดิ
这你都打来去了，知道吗？不来不来。
คุย ตัวหลังปัง ตัวหลังปังอ่ะ
คนที่หลังปังกินบ้าน
上手手头对呀，
เจ้าไหนไม่เสีย
我有钱细节啊，
เดี๋ยว
大佬，
ไปไหนเที่ยวอ่ะ
คุย搞戏的地啊，
老师啊，
搞戏呀，
老师有嚟噶，
放弃的搞的，
当你定的啊，
คุย
回พ่อไง
ไล่สดอะไรเลยเนี่ย
ภาษาจีนเฮียเลย ไอ้สักลงมาไข่ไข่อย่างเดียวเลย
เดี๋ยวคุณจีนที่ไหนเนี่ยคุณจีนที่ไหนเดี๋ยวโทษทีเดี๋ยวทะเลาะกัน
เอ๊ะ
จีเต้จิ๋วอ่ะ
คุณจีนแต้จิ๋ว
ครับ
แล้วคุณจีนที่ไหนฮะ
ไหหลวม
ไหหลำ
นะ
อ๋อนี่ไหหลำ
มาคนละที่ครับ
มันคนละเดี๋ยวคุณก็คนจีนเหรอฮะ
ครับ
เดี๋ยวนะอันนี้จีนผมยังเชื่อออกขาวๆตาตีๆ
ครับ
มึงดำปีก็อย่างนี้จีนตรงไหนเนี่ย
อัวมากับเตี๋ยววสมัยก่อนนี้นั่งเรือสำเภามาจากปากีสถาน
นี่หมูหมัก
นั่นมันอินเดีย
อินเดียนั่งมาจากที่นู่นหนีมา
อ๋อแต่ของจริงแล้วเขาเราให้อินเดียก่อน
แวะก่อนแล้วก็มาถึงเมืองไทย
ใช่ใช่ ถูกต้อง
มาเรือสะเพาเรือขายทาง
มาเรือสำเภาที่เรือใหญ่ๆเลย
เหรอ
บรรทุกเกลือมา
ตอนแรกๆมาเป็นไงเมืองไทย
โอ้โหมาเมืองไทยนี่อกอยาก
เป็นไงบ้าง
เสื้อผึงหมองใบ
โอ้โหอยู่กี่ปี
อยู่มา7 ปี
มีฟูกมีเตียง
หายหมด
เพื่อนขโมย
กูแดกหมด
เอ้า
ไม่มีกิน
คนบ้ากินหมด
เหรอ
ครับแต่ว่ามาตั้งรกรากก็ มาทำงาน
ทำเหี้ยอะไร
เอาเนี่ย
แดกคนที่แดกเสือกระหม่อม
พวกกลัวไงพวกกลัวพวกมอกไง
อด
อะไรเรือ
อ่ะมาแรกๆเป็นไงมาแรกๆเป็นไง
มาจากไหน
ก็ดีชีวิตอยู่ดีมาก็มาถึงก็เป็นเจ้าสัวเลย
เฮ้ยพูดไปเอง
เฮ้ย
เอางี้คนจีน
ครับ
นี่ก็คนจีน
ครับ
เอางี้แล้วกันผมอยากจะฟังเพลง
ฟังเพลง
ในช่วงนี้อยากจะฟังเพลงบ้าง
ตอนให้เกียรติเขาให้เขาเชิญร้อง
พี่อยากจะร้องเพลงจีนสักเพลงไหมในช่วงนี้เขาเรียกว่าเป็นช่วงจะเข้าตรุษจีนแล้ว
ครับ
เอ๊ะตรุษจีนนี่เป็นประเพณีของไทยเขาเรียกว่าเป็นประเพณีของจีนเป็นช่วงปีใหม่หรือเปล่า
ใช่
ปีใหม่จีนป่ะ
ปีใหม่จริงก็จะมีไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้า แล้วก็เผาตรงเผานี่ให้บรรพบุรุษใช้
ตรุษจีนนี่กับตรุษไทยนี่แตกต่างกันไหมพี่
แตกต่างกันสิ
มันแตกต่างไงตรุษจีนเป็นไงฮะ
ตรุษจีนก็จะมีเครื่องเซ่งไหว้บรรพบุรุษไหว้เจ้าไหว้เจ้าที่เจ้าทาง
อ๋ออันนี้คือตรุษจีนบ้านพี่แล้วตรุษจีนกับตรุษไทยแตกต่างกันไหมบ้านคุณ
ของวัวแตกต่างกันครับ
เป็นไงตรุษจีนตรุษไทย
ตรุษจีนจะขาวๆครับ
อ๋อ
ถ้าตรุษไทยจะออกดำๆมีสิวด้วยครับ
โอ้บางคนมีตุ่มด้วย
ครับ
อันนี้มีตุ่มดีฮะเอาไว้รองน้ำใช้
ใช่ครับ
ไอ้นั่นมันพูดที่ดูตัวใช่ไหม
ตรุษไปที่ตรุษ
อ๋อตรุกมีรอเรือ ก็เลยกลายเป็นตรุก
เอางี้เดี๋ยวร้องเพลงจีนสักเพลงแล้วกัน
ไล่
ผมอยากฟัง
มีดนตรีหรือเปล่า
โอ้ดนตรีนี่
ดนตรีมีนี่2 ชิ้นไง2 ชิ้น300
ขอเทียบเสียงหน่อยได้ไหมอ่ะ
เอามาเยอะไม่ได้เพราะว่าต้องผ่านการคัดกรอง
ครับ
นี่คัดกรองอย่างเดียวไงกีตาร์เบสเข้าไม่ได้คัดกรองอย่างเดียว
คัดแต่กรองเลย
เอากองมาอย่างเร็ว ขอเทียบ
จะร้องเพลงอะไรจะร้องเพลงอะไร
เพลงแก่งควาย
เอา
ไอ้นั่นเพลงไทยนี่
ใช่แต่ว่าสำเนียงว่าไง
อ๋อ
ชอบมากเลยเพลงของก้างกล้วยอ่ะ
การแก้วสุหัง
ชื่อเพลงอะไรนะ
แก่งควาย
แก่งคอย
แก่ง
เทียบเสียงเทียบเสียง
แก่งแก่งแก่ง แก่งแก่งแก่ง ควายควายควาย
โอ้โหควาย
แก่งควายแก่งควาย ควายแก่งควายแก่ง โอเค
เข้าเสียงยัง
เข้าแล้ว
กองที่อะไรเทียบเสียงก็กอง คีย์บอร์ดก็มีเนี่ย
ไม่ถนัดไงไม่ถนัด
คุณร้องได้
ร้องได้
ดนตรีเล่นได้ไหม อ่ะทักเพลงครับ
พ่อจังเลย
ยังไม่ได้ร้อง
ดืนอะไรจะมายืนนิ่งจัง
ดู
ทำไมยิ่งเล่นเสียงยิ่งลดลง
แกงควาย
ทำไมเราไม่เข้า
ควายยังคอยน้องอยู่เกาะแก่งเก่าที่เราสมสู่ รู้ใจเหมืองเก่งอยู่กัง โอ้โอแกงควายใส่น้ำใส่ลมแสงจังสิ่งเก่าเก่าเผาลุมมาจัง ที่ช้างกระท่อมแกงควาย เพลงนี้จำท่องหลังไม่ได้เอาของกังกล้วยอีกเพลงไง
การกล้วยอีกเพลง การแก้ว
การแก้ว
อีกสักเพลง
อีกสักเพลง
เพลงอะไรฮะแกงคอยไม่ชอบละ
ไม่เอาเพลงนี้
เปลี่ยนเป็นเพลงอะไรฮะ
มันมีควายมากไปไง
มีคอยเยอะไป
ทุ่งนาแห่งนี้
ไม่เอาดนตรีเลย
ไม่เอาแม่ดนตรีให้ตามกันไปไงเมื่อกี้เทียบไปคนละเพลงอันนี้ไม่ต้องเทียบแล้วอันนี้อัวร้องก็เดี๋ยวไปเจอกันที่สี่แยก
โอ้บอกแล้วไงไม่ใช่คณะเดียวกันเล่นไม่ค่อยเข้ากัน บอกแล้วอย่าเอามันมาไม่ใช่คณะเรา
เดี๋ยวก่อนนะอย่าว่าแต่คนคณะอื่นเราก็อยู่ด้วยกันเมื่อกี้ก็ไม่เข้านะไอ้เหี้ย
นี่ยังไม่เข้า
บอกแล้วเวลาซ้อมไม่มาคุยกัน
มึงนี่แหละตัวไม่คุย
กูมากอกให้เพื่อนเลย
อีกเพลงหนึ่งอีกเพลงหนึ่ง
กูยอมรับว่าที่นักกันข้างนอกนะเข้ามาพอเลยมาในห้องแอร์กูลืมบอกแล้ว
นี่ถ้าแอร์เย็นๆบรรยากาศดีๆนะสมองปลอดโปร่งเลยผิวเลย
ขอบคุณที่กลับมารวมตัวกันแบบนี้อีกครั้งหนึ่ง
เฮ้ยไม่ต้องขอบคุณกูไม่ชอบ
ไอ้สัตว์ของแนวนักเลง
ทำไมกูต้องมาวันที่มันมาด้วย
อีกสักได้ไหมฮะ
ได้
ชื่อเพลงอะไรครับ
ชื่อเพลงจำไม่ได้แล้วแต่ว่าจำเนื้อได้
อ้าวงั้นลองชื่อก่อนเลยโอเค
ทุ่งนาแห่งนี้ไม่มีความมวย
ลอยไหนแปร
เหลือเพียงกิ่งคงสับเคว
ไม่มีแล้ว
เห็นซากข้างไทยแล้วด้วย เห็นหน้าที่หลางนั้นมีต้องฟางและต้องกล้วยเห็นเขียวที่เต็มนี่เจ้าด้วยเลี้ยงเอาใจเราแกงควาย เจ้ามาแกงควายเลย
แสดงว่ายังชอบเพลงแก่งคอยอยู่
อะไรฮะ
ใจ
มีอะไรฮะ
ยกมานี่เลยครับโป๊งเหน่งฮะมากลางๆเลยครับ
ไม่จำเป็นไม่ต้องร้องกันได้ไหม
เฮ้ย
ครับ
ครับผมอยากฟังใครร้อง
ถ้าเขาไม่รักเราก็ไม่พูดอย่างนี้หรอก
ใช่เขาติดตามเราอยู่
โป๊งเหน่งเจอได้คนจะแทง
เพราะอะไร
เพลงจีนต้องโป๊งเหน่งเขาบอก
อ๋อเหรอ
เพลงจีนต้องโป๊ง
มึงร้องได้หรือเปล่ามึงไปอ่านของเขาเนี่ย
กูก็ลองดูไง
อ่ะ
กูก็เป็นคนจีนเหมือนกัน
เอ้านี่เขาร้องเพลงจีนได้
เอาเลยอยากร้อง
นี่ไม่ใช่บอกหัวเราะแล้วมึงจะร้องได้
ร้องได้ครับเขาว่าเอาเพลงในภาพยนตร์ดีกว่า
เพลงประกอบภาพยนตร์
ครับผม
ชื่อเพลงอะไรครับ
พ่อจ๋าอย่าร้องไห้
เฮ้ยโอ้โห
ดังมากนะเพลงนี้
ดังมากเลย
เดี๋ยวถ้าร้องเสร็จแล้วมึงกับกูก็แยกกันตรงนี้เลย
แยกกัน
แยกกันเลย
เดี๋ยวโอ้จะไปยืนคุย
เอาว่าคุณลองคุยกันหน่อยสิลองคุยกันหน่อยดิแบบสำเนียงแบบนี้ไม่ต้องเตยแล้ว คุยไทยแต่สำเนียง
ตกแสลงไอ้มึงเนี่ย ยากูที่หมด
มึงไอ้สัตว์ไม่ตบไม่ตีไม่ดีขึ้น
เอาว่ะที่กับเริ่มอยู่
มึงชอบทำไรวะ
เออเหรอผมตบดังจริงนะ
ผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เอางี้คุณจะร้องเพลงอะไรนะ
พ่อจ๋าอย่าร้องไห้
เพราะเป็นเพลงประกอบภาพยนตร์
ครับผม
อะไรนะชื่อไอ้แป๊ะไขขวดอะไร
ถูกต้องครับ
ถูกไหม
เคยดู
เคยดู
นี้เนี่ยร้องไห้กันทั่วประเทศเลยนะ
คือลูกผู้หญิงคนนี้คือโดนพ่อแม่มาทิ้งเอาไว้
ถูกต้อง
แล้วมีคนขายขวดเนี่ยเขา
โอ้โหอิน
คงเซ็กซี่
เดี๋ยว
ผู้หญิงคนนี้เดิมทีอ่ะ
เป็นไง
เขาเป็นคง พนักที่คม
ครับ
แล้วก็ไปตั้งรบรากที่นะวัก แล้วก็ไปอยู่ไปขายของ
พนักนิคมเสียใจทำไม
เสียใจตรงที่เล่าเลยพนักนิคม
เขาเสียใจเขาต้องเสียใจเสียใจพนักนิคม
ก็ไป
นิดเดียว
ค้าขาย
เดี๋ยว
ก็ลุงพงไง
กำลังจะออกมาจากพุทธแล้ว
เขาร้องไห้
ผมไม่ร้อง
เขาร้องไห้เสียใจ
หน่อยตกไฟตกไฟ
ประวัติ
อะไร
อะไรตกไฟ
ไม่นี่เขาบอกว่าขึ้นมา
ใครบอก
ไฟอยู่นี่
อ๋อ
ลงทุนเยอะเลยกูน่า
เราหน้าดำไงทำไมเราไฟมาได้สอง
เอาไฟมาเยอะๆนี่เปิดแรงแรงเลยดีกว่า
เอางี้ร้องให้ฟังแล้วกันประวัติกูไม่อยากรู้แล้วก็คือเอาเพลงพ่อจ๋าอย่าร้องไห้
ครับผม
ได้ไหมฮะ
ได้ครับ
โอเคพี่ประกาศแบบจีนหน่อยพ่อจ๋าอย่าร้องไห้ประกาศเชิญคือพ่อ
ใส่เสียวอ่ะ เจ้าได้เมาเท่าโล
ไอ้ใครแปลเป็นไทยหน่อยได้ไหม
ใช่
พี่หลุยได้แหละพี่หลุย
ได้
หลุย
พูดเลยฮะ
ใส่เสียวอ่ะ
ช่วงเวลาต่อจากนี้ไป
เจ้าได้เมาเท่าโล
ขอเชิญทุกท่านฟังเพลงเพลงนี้
กูพูดอย่างนี้เหรอ
เอ้าผมก็พอรู้เรื่องนะพี่ผมไม่ได้มั่วนะนี่มอง
มึงไม่ได้มั่วเหรอ
ตาพี่มองนี้กลายว่าผม
มึงไม่ได้มั่ว
อะไรเลย
กูเนี่ยมั่ว กูน่าสงสัยว่าเอียกูพูดไปกูไม่รู้เรื่องมึงแปลได้เป็น
นี่ผม
กูบอกตรงๆนะวันนี้กูไม่น่าบอกเฮียว่ากูว่างเลย
เหมือนกันเลยถ้ามึงบอกว่ามึงไม่ว่างกูก็ไม่ว่าง
เอานะพี่แปลพี่คนฟังไม่รู้เรื่อง
ไม่ใช่แปลพี่พูดแล้วพี่แปล
ใช่ไง
เอายังไงก็ได้โยงยังไงก็ได้ให้มันร้องได้อ่ะ
พวกนักร้อง
ขออีกที
เจ้าได้เมา
เอาเปลี่ยนอีกแล้วเหรอ เชียร์ใช้ว่าไม่เอาละ
โง่ชักเกียกู
เปลี่ยนเป็นโง่ชักเกียแก
คงกี่จังโหโล
เดี๋ยวจะให้ผมแปลตรงไหนเดี๋ยวพี่พูด
แปลแล้วเดี๋ยวกูประกาศไปเข้าไป
อ๋อโอเค
เอาอีกที
คงกี่สังโหโลเลงเต้
ไอ้เหี้ยขายยาขายยาทำไม
อะไร
นั่นมันขายยา
ซาโฮ
นั่นมันร้านยาด้วย
สปอนเซอร์อยู่
สมเด็จมีสองเซอร์อยู่
พี่
สมเด็จบอกกู
ประกาศเองแล้วก็ร้องเองเลยเดี๋ยวผมแปลให้
อ่ะ
อยากเป็นป้าแตนอยากเป็นป้าแตน
เบาหวานขึ้นอีกแล้ว คนละเพลง ประกาศแล้วประกาศ
เก๋าเก๋าสู้ เต๋า不进去吧，冰心上上苦苦呀，不哭不哭
เรียกเขาเลย
哭是是吧？
ไม่
เอามือเก่าเธอ
เจ็บได้เลย
พ่อใจอะร้องไห้ครับ
ไอ้ตายมาประกาศดีๆภาษาไทยแล้ว
เขาจะแปลภาษาไทยได้
มึงไปเหี้ยกูพอละ
คุณมานี่เลย
เวียนหัว
ประกาศ
เฮ้ยบอกเขาหลีบอกเขาหลีแอนเนี่ย
เอาว่า
ตายเงยหยดแล้ว
ไม่ใช่ผมก็ร้อนพี่วันนี้แอร์ร้อนไงไม่รู้อะ
มึงทับในทำไม
ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไป
ขายเครื่องกรองน้ำ
มึงกูเห็นมึงไว้หนวดแล้วกูไม่กล้าไว้ต่อแล้ว
อย่าโดนหลอก
กูต้องกลับไปโกแล้วไอ้เหี้ย
รู้สึกงอกอีกโอ้โห
ที่ผมไว้เพราะว่าเห็นคุณไว้ไง
จริงป่ะ
นึกว่ามันเท่แล้วลองไว้ดู
ผมเป็นไอ้จอนคุณใช่ไหม
ไอดอลไอจอนผมนึกใหญ่กว่านี้มันไม่ได้เล็กแค่นี้
โอ้โหใหญ่ตายสัตว์
ณช่วงโอกาสต่อจากนี้ไปบทเพลงประกอบภาพยนตร์อันยิ่งใหญ่ดังไปทั่วโลก บทเพลงเพลงนี้ร้องโดยคุณโป๊งเหน่งนั่นคือเพลงที่ชื่อว่า แม่จ๋าอยู่วัดไหน
เอานี่เอาแม่ไปปล่อยแล้วเหรอ
อยู่วัดเดียวแม่มึงไง เวน
ไอ้นี่ยังไม่กลับเลย
พ่อหาว่าร้องไห้
นี่อันเรื่องที่สองอันนี้เรื่องแรก
พูดนิดกูแอนตี้มากเลยนะ
ภาคสอง
เดี๋ยวพี่แอนพูดเลย
ไอ้ใครที่มีพ่อมีแม่เราเลี้ยงไม่ได้แล้วเอาไปไว้วัดเอาไปไว้บางแคอะไรเงี้ย
ทำไม
แม่ง พ่อแม่เลี้ยงมึงมาป่านนี้มึงต้องทดแทนเขา
นี่
เป็นคนที่เอาพ่อไปไว้บางแค เนี่ยกูตั้งใจว่าสิ้นเดือนเนี่ยกูจะไปรับพ่อกูกลับจากบางแคละ
อ้าว
พ่อมึงไม่เท่าไหร่ตัวมึงเองไงระวังให้ดี กูเห็นลูกๆมึงเริ่มปรึกษากันแต่มึงเนี่ยบางแคสอง เพราะบางแคหนึ่งมันเต็ม
มีหน้าพักหลังแม่งไม่เคยมาหากูเลย
ตกลงไอ้สัตว์วันนี้ไม่ได้ฟังแล้ว แต่พ่อจ๋าอย่าร้องไห้
บทเพลงที่ชื่อว่าพ่อจ๋าอย่าร้องไห้
สิ่งชิงระกงกำคุย สิงระกงกำคุย สิงระกงกำคุ
เศร้ามาก
ย สิงระกงกำคุยปับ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  เฮ้เฮ้เฮ้อาเฮ้ วางบานสิงปาดสิงปาดสิงหอยบัวมาปาดสิงปาดสิงปาดสิงหำบานปาดสิงปาดสิงปาดสิงหอยบานปาดสิงปาดสิงปาดสิงหำบวม สิงกระกงกำควย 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 สิงกระกงกำควย
ร้องไห้ทำไมครับ
พ่อโดนกำขวย
โอ้ย
โอ้โห
โธ่
ก็น่าให้มันร้อง
แตกนะเนี่ย
แล้วพ่อมาเป็นไส้เรื่องเลยนะ
โอ้ไข่ใหญ่ด้วย
ฝากกด Subscribe ด้วยนะคะ